สวัสดีค่ะ เพื่อนๆชาวราศีพิจิก ประจำเดือนสิงหาคม ขอให้ไพ่ให้คำแนะนำการดำเนินชีวิตของชาวราศีพิจิก ประจำเดือนสิงหาคมนี้ด้วยค่ะ ไพ่ตัวตนของชาวราศีพิจิกประจำเดือนสิงหาคมคือ อัศวินถ้วย จะมีหนุ่มอัศวิน นำโอกาสมาหยิบยื่นให้คุณ เป็นไปได้ทั้งเรื่องการงานหรือเป็นไปได้ทั้งความรัก อาจจะมีหนุ่มอัศวินมาหยิบยื่นความรักให้ชาวพิจิกเนาะ เดือนสิงหาเนี้ย อัศวินก็คงไม่น่าจะเกิน 50 เนาะอายุ สิ่งที่เข้ามากระทบตัวคุณจากบุคคลภายนอกคือ ห้าไม้เท้า มีการแข่งแย่งชิงดีชิงเด่นกัน คุณต้องเตรียมตัวเพื่อต่อสู้ แย่งชิง กับผู้คน ส่วนใหญ่น่าจะเป็นเรื่องงาน อาจจะมีคู่แข่งเรื่องธุรกิจ ทำให้คุณต้องต่อสู้ คือพัฒนาตนเองเพื่อให้ชนะคู่แข่งให้ได้ อาจจะแย่งชิงลูกค้ากันอะไรแบบนี้ สิ่งที่คุณคาดหวัง The Hermit คุณคาดหวังให้ทุกอย่างมันเรื่อยๆ เรียบๆ ไม่มีอะไร เคลื่อนไหว ทุกอย่างยังคงนิ่งๆอยู่ หรือคุณเองอาจจะคาดหวังที่จะได้ปลีกวิเวก ได้อยู่เงียบๆ ใช้ความคิด และได้ศึกษาหลักธรรมคำสอนเพื่อให้จิตใจสงบก็เป็นได้เช่นกัน อดีตที่ผ่านมานานมากแล้ว ราชาเหรียญ ชาวพิจิก คุณมีความมั่นคงทางการงานและการเงิน หรือคุณอาจจะมีโอกาสได้ติดต่อกับเจ้าของร้านเจ้าของบริษัทระดับ CEO หรือเจ้าของบริษัท เจ้าของตลาดอะไรแบบนี้ หรือนายธนาคาร อาจจะเข้าไปเจรจาพูดคุยเกี่ยวกับเงินการกู้ยืมหรืออะไรก็ตามแต่ คุณจะได้เข้าไปข้องเกี่ยวบุคคลประมาณนี้ และส่วนตัวคุณเองก็จะมีการงานและการเงินที่มั่นคง อดีตที่เพิ่งผ่านมาไม่นาน เด็กถือเหรียญ การที่คุณได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆ และคุณอาจจะเริ่มมีเงินเก็บ เริ่มมีทรัพย์สิน คือคุณมีความคิดที่จะริเริ่มที่จะเก็บเล็กผสมน้อย เพื่อให้ตัวเองเริ่มมีทรัพย์สินขึ้นมา สิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณเร็วๆนี้ Judgment ไพ่แห่งการเริ่มต้นใหม่ การที่คุณต้องทำใจ ยอมรับกับผลของการกระทำ ไม่ว่าจะเป็นกรรมดีหรือกรรมชั่ว คุณจะต้องยอมรับมัน และถ้าผลแห่งกรรมนี้มันผ่านไปได้แล้ว คุณจะเหมือนได้เริ่มต้นชีวิตใหม่ ถ้าคุณไม่ได้ทำร้ายใคร ถ้าคุณเป็นคนดี ไม่ได้ทำเรื่องผิดกฎหมาย ไม่ได้ไปยุ่งเกี่ยวกับสิ่งผิดกฎหมาย ไม่ได้ใช้ชีวิตประมาท คุณก็ไม่ต้องกลัวนะ สิ่งที่คุณต้องการการแก้ไขคือราชินีเหรียญ ความมั่นคงทางการงานและการเงิน หรือคุณต้องการแก้ไขค่าใช้จ่ายของคุณ ที่มันมีแต่รายจ่าย รายรับไม่ค่อยสมดุลกันก็เป็นได้เช่นกัน คือคุณอยากจะพยายามไม่เป็นคนใช้เงินมือเติบอ่ะ และปัญหาเรื่องการงานการเงินก็เช่นกัน คุณอยากให้มีความมั่นคง ไพ่ถึงได้มาอยู่ในไพ่แก้ไข คำแนะนำไพ่10ถ้วย ไพ่อาจจะบอกคุณว่าถ้าคุณมีเรื่องเครียด หรืออะไรก็ตามแต่ครอบครัวเป็นสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับคุณที่จะฮีลคุณได้เยียวยาคุณได้ สิ่งที่คุณคิดอยู่ลึกๆในใจคือไพ่สี่ดาบ คุณกำลังคิดที่จะวางแผนอนาคต หรือบางท่านก็อาจจะคิดที่จะหยุดพักผ่อนเยียวยาจิตใจของตัวเองไพ่ใบสรุปของคุณคือ10ไม้เท้า ชาวพิจิก คุณก็ยังคงต้องแบกภาระอันหนักอึ้ง หรือแม้แต่ภาระที่ไม่จำเป็น คุณก็ต้องแบกมันไปแต่เพียงผู้เดียว คือหนักต้องรับบทหนักทั้งการงานและการเงิน คือหนักคุณอยู่คนเดียวอ่ะ เดือนสิงหาก็ยังต้องเป็นเช่นนั้น ชาวพิจิก สู้ๆนะ ชาวพิจิกเป็นคนเก่ง เป็นคนขยัน คุณไม่ย่อท้ออยู่แล้ว ฝากกดติดตามช่องของแม่หมอเพื่อเป็นกำลังใจให้แม่หมอได้ทำคลิปวิดีโอต่อๆไปด้วยนะคะ ถ้าถูกใจถูกจริตกัน ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อส่งต่อข้อความดีๆให้กับเพื่อนๆของท่านได้เช่นกันนะคะ บ๊ายบายค่ะ